ถ้าพ้อมื้ออื่นก็จะบานพอดี มื้อนี้พ้อ มื้อนี้ก็ดอกพอดีงามเลยค่ะ แต่เงินสาวลินดาบ่ได้ไปเลาะค่ะ เลาะตอนหัวค่ำพี่น้อง เพราะว่ามื้อนี้ก็ฝนตกนำค่ะ ฟ้าวเก็บลำไยค่ะ เห็ดปวกแดง สาวลินดาก็คิดว่าบ่มีเนาะค่ะ เลาะเบิ่งตอนหัวค่ำค่ะ พี่น้อง ดอกงามคัก ดอกยาวๆ งามๆ พี่น้อง พอดีเลยมื้อนี้ก็ได้เมนูเด็ดจ้ะ แกงเห็ดปวก พี่น้อง สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้อง FC ทางช่อง YouTube และแฟนเพจทุกๆ ท่านค่ะ มื้อนี้สาวลินดามาเลาะเบิ่งสวนลำไยค่ะพี่น้อง พ้อเห็ดปวกพอดีจ้ะ พ้อเห็ดปวกแดงค่ะพี่น้อง หมู่หนึ่ง จั่งใดก็ไปเบิ่งนำกันเนาะค่ะ ว่าจะได้หลายปานใดค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้สาวลินดาได้เด้อจ้า ค่ะ จั่งใดไปลุ้นนำกันเด้อจ้า พี่น้อง สาวลินดาพ้อเห็ดปวกแดงจ้ะ เป็นหมู่ค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็มาเลาะเบิ่งสวนลำไยตอนแลงๆ ค่ะ พ้อเห็ดปวกพอดีค่ะ หลังจากเก็บลำไยเสร็จค่ะพี่น้อง ก็เลาะเบิ่งลำไยค่ะ เลาะเบิ่งลำไยว่าหน่วยแถวใดมันหน่วยใหญ่นะคะพี่น้อง ป๊าด เป็นหมู่จ้ะ มาเก็บนำกันเด้อพี่น้อง ตอนนี้ก็เริ่มค่ำแล้วค่ะพี่น้อง 6 โมงกว่าๆ พ้อเห็ดปวกแดง สาวลินดาก็คิดว่าบ่มีเนาะค่ะ เลาะเบิ่งตอนหัวค่ำค่ะ หลังจากเก็บลำไยเสร็จจ้ะ พี่น้อง ดอกงามคัก ดอกยาวๆ งามๆ พี่น้อง พอดีเลยมื้อนี้ก็ได้เมนูเด็ดจ้ะ แกงเห็ดปวก พี่น้อง งามคักค่ะ บ่คิดว่าสิพ้อเลยจ้ะพี่น้อง ตอนนี้ก็เริ่มมืดแล้วค่ะ ตอนนี้สาวลินดา คนมากรีดยางนะคะ ช่วงนี้ก็พายุค่ะพี่น้อง บ่มีคนผ่าน จะติดถนนพอดีค่ะ ตรงที่สาวลินดาพ้อเห็ดปวก บ่มีใครเห็นเลยค่ะ พี่น้อง ทางนี้เบิดอยู่ หมานคักพี่น้อง เบิ่งนะ เห็ดปวกแดง เป็นจุ่มติดถนนเลย เห็ดปวกแดง เห็ดปวกตาบแดงค่ะพี่น้อง ว้า พี่น้อง ขาแหม ใหญ่ค่ะ งามคักพี่น้อง แกงคือสิแซ่บจ้ะ เป็นหมู่เลยค่ะพี่น้อง ถ้าพ้อมื้ออื่นก็จะบานพอดี มื้อนี้พ้อ มื้อนี้ก็ดอกพอดีงามเลยค่ะ มื้อนี้ดอกพอดีแกงค่ะพี่น้อง แต่เงี้ยสาวลินดาบ่ได้ไปเลาะค่ะ เลาะตอนหัวค่ำพี่น้อง เพราะว่ามื้อนี้ก็ฝนตกนำค่ะ ฟ้าวเก็บลำไยค่ะ เป็นจุ่มเลยค่ะพี่น้อง ประมาณ 30-40 ดอกค่ะ ผลงานของสาวลินดาค่ะพี่น้อง พ้อเห็ดปวกตอนหัวค่ำค่ะ มื้อนี้ก็ได้เห็ดปวกแดงหมู่หนึ่งค่ะ มีแต่ดอกงามๆค่ะพี่น้อง ดอกแข็งๆงามๆอวบๆทั้งนั้นเลยจ้ะ มื้อนี้ก็พอได้แกงจ้า จั่งใดก็ขอขอบคุณทุกการรับชมค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้สาวลินดาแหน่เด้อจ้า เจอกันคลิปหน้าค่ะ ส่วนคลิปนี้สวัสดีค่ะ